นะคะก็ไม่สามารถโอนกันได้นะคะ และไม่อยู่ในความรับผิดชอบแห่งการบังคับคดี และในกรณีที่ตรวจสอบแล้วค่ะ พบว่าผู้ประกันตนหรือบุคคล ซึ่งมีสิทธิ์มีหนี้อันเกิดจากการดำเนินการตามพระราชบัญญัตินี้ ให้สปส.มีสิทธิ์หักเงินประโยชน์ ทดแทนที่ผู้ประกันตนหรือผู้มีสิทธิ์มีหนี้ค้างชำระกลับเข้ากองทุน จากเดิมผู้ประกันตนซึ่งเป็นผู้รับบำนาญชราภาพไม่สามารถสมัครเป็นผู้ประกันตนอีกได้ เพื่อให้ผู้ที่สิ้นสุดความเป็นผู้ประกันตนมีสิทธิ์ได้รับทั้งเงินบำนาญชราภาพรายเดือน และสิทธิประโยชน์ดังกล่าว ต่อมาข้อ ห้า นะคะ แก้ไขเพิ่มเติมให้ผู้ประกันตนมีสิทธิ์ได้รับเงินสงเคราะห์การหยุดงานเพื่อการคลอดบุตรไม่เกินสองครั้ง เป็นการเหมาจ่ายในอัตราครั้งละ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของค่าจ้างจากเดิม เก้าสิบ วัน เป็นเวลา เก้าสิบแปด วัน หรือระยะเวลาตามที่กำหนดในกฎกระทรวงนะคะ เพื่อ